สวัสดีครับ ก็เปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับ ประจำวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ แนวโน้มตลาดวันนี้นะครับ เราก็มองว่าน่าจะอิงทางบวกตามตลาดต่างประเทศนะครับ ก็ในเรื่องของตลาดหุ้นไทยเนี่ย ถ้าดูจากดัชนีดาวโจนส์นะครับ เราจะพบว่า เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดบวกไปถึง สองร้อยสิบเจ็ด จุดนะครับ โดยได้ปัจจัยบวกนะฮะจากตัวเลขการจ้างงานสหรัฐที่เพิ่มมากกว่าคาดนะฮะแล้วก็ความคาดหวังครั้งใหม่ที่ว่าเจ้าหน้าที่ยุโรปเนี่ยจะดำเนินการเพื่อสกัดกั้นวิกฤตนะครับหนี้ยุโรปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ย ไนเม็กเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นไปถึง สี่จุดสองเจ็ด เหรียญ ต่อบาร์เรลนะครับ ก็เนื่องจาก นักลงทุนมองนะฮะว่าการจ้างงานที่แข็งแกร่งเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้นักลงทุนมองว่า demand จากน้ำมันเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งรวมถึงตลาดยุโรปในเช้านี้เนี่ยตลาดยุโรปเนี่ยก็ได้มีการปิดบวกนะหาก ก็ต้องระมัดระวังนะฮะแรงขายทำกำไรระยะสั้นระหว่างเทรดด้วยนะฮะจากปัจจัยกังวลต่างๆจากยูโรโซนนะครับ ซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีอย่างเช่นในเรื่องของหนึ่งนะฮะ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ปล่อยกู้โมร็อกโกนะฮะ หกจุดสอง พันล้านเหรียญนะครับเพื่อใช้รับมือวิกฤตยุโรปนะครับสองก็คือ เอส แอนด์ พี เนี่ยก็มีการปรับลดนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารอิตาลีลงถึง สิบห้า แห่งนะครับแล้วก็สามก็คือความเชื่อมั่นผู้บริโภคสเปนเนี่ยเดือนกรกฎาคมที่ตกต่ำสุดนะสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันนะฮะในขณะที่ค่าเงินบาทของเราเนี่ยก็คือแข็งค่าขึ้น เก้า สตางค์นะครับมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับ trading นะครับ เก็งกำไรนะครับโดยให้ทยอยทำกำไรระหว่างทางเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดนะครับโดยเรามองแนวต้านในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง จุดนะฮะแนวรับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะครับสำหรับหุ้นที่แนะนำในพอร์ตนะครับเราก็ยังคงให้ถือต่อก็คือตัว ซี เอฟ นะครับ Tisco ตัว Z นะครับตัว ซี เค แล้วก็ตัว ที อาร์ ซี นะฮะแล้วก็แนะนำเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวก็คือตัว Top นะครับแล้วก็แนะนำเก็งกำไรนะครับราคาพื้นฐาน หกสิบห้า บาทนะครับเรามองว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลให้มูลค่าสต็อกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ครับ